วินเมธวินขึ้นแท่นเป็นหนุ่มหล่อสุดฮอตขวัญใจคนทั้งเอเชีย เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวได้ถูกจัดอันดับกับนิตยสารระดับโลกอย่างฟอบและที่พิเศษสุดๆเลยหนุ่มวินเนี่ยเป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับการยกย่องนี้ โดยหนุ่มวินนะครับได้เปิดใจเปิดเผยออกมาว่าตอนแรกนึกว่าเป็นข่าวปลอมเพราะเป็นนิตยสารระดับโลก เจ้าตัวเนี่ยที่แรกก็ไม่เชื่อหรอกครับแต่ภายหลังมารู้ความจริงก็ดีใจและปลื้มใจสุดๆเลยนอกจากหนุ่มวินจะดีใจและปลื้มใจสุดๆแล้วนะครับรวมไปถึงแฟนคลับที่คอยติดตามให้กำลังใจก็ปลื้มใจสุดๆเหมือนกันครับเรียกได้ว่าสมกับรางวัลที่ได้รับจริงๆนะครับทั้งหล่อทั้งเก่งครบเครื่องเรื่องต้มยำสุดๆเลยครับสำหรับหนุ่มคนนี้เอาเป็นว่าถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราหน่อยนะครับขอบคุณครับบาย